สำหรับเมกะโปรเจกต์ระนองแลนด์บริดจ์ซึ่งมีการใช้เงินลงทุนมากกว่า 1 ล้านล้านบาทนั้น จะมีการก่อสร้างทั้งท่าเรือรวมถึงถนนมอเตอร์เวย์และรถไฟทางคู่ ซึ่งจะมีการพาดผ่านพื้นที่ 9 ตำบลใน 3 อำเภอของ 2 จังหวัด ซึ่งในเส้นทางที่พาดผ่านสร้างความกังวลใจให้แก่ประชาชนในพื้นที่ จึงเรียกร้องให้มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างรอบด้าน ติดตามได้จากรายงานครับ แม้ฝนจะตกสภาพคลื่นลมค่อนข้างแรง แต่ชาวประมงพื้นบ้านชุมชนอ่าวเคยตำบลม่วงกลวงอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง ก็สามารถออกเรือจับสัตว์น้ำใกล้ฝั่งได้ไม่ยาก บ่งชี้ความอุดมสมบูรณ์ของทะเลที่เป็นฐานทรัพยากรในการดำรงชีวิตได้เป็นอย่างดี โดยชุมชนอ่าวเคยตั้งอยู่ไม่ไกลกับอ่าวอ่าง พื้นที่ซึ่งถูกระบุว่าจะมีการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแลนด์บริดจ์ สำหรับชาวบ้านที่นี่ไม่ได้เห็นด้วยหรือคัดค้านเมกะโปรเจกต์เพียงแต่ห่วงกังวลว่าหลังการพัฒนาท้องทะเลจะยังมีสัตว์น้ำชุกชุมเหมือนเดิมหรือไม่
สะพาน1สะพาน2สะพาน2จะเป็นคลองรักโนด
ถ้าว่ามันดีต่อคนในชุมชนก็มันไม่ผือเนาะ เราก็อยากให้มันมีแต่ถ้าเกิดว่ามันแต่ว่าเราต้องเล่แล้วเลยว่าผลกระทบมันทันไหน ถ้าว่าต่อไปเราไม่มีที่ที่แบบบางคนน่ะคนแบบแก่ๆน่ะเรื่องเมื่อกับว่าเขาที่ข้าไปทำการที่ตรงนั้นน่ะเขาไม่ไปอยู่เลยใช่ไหมเขาก็ต้องทำแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีที่ที่จะทำเนี่ย เราก็ไม่ค่อยอยากจะเอาเหมือนกัน
เมกะโปรเจกต์แลนด์บริดจ์ระนองชุมพร จะใช้เงินลงทุนกว่า 1 ล้านล้านบาท ซึ่งประกอบไปด้วยโครงการสร้างท่าเรือน้ำลึกทั้งสองฝั่งทะเล ทั้งในพื้นที่จังหวัดระนองและจังหวัดชุมพร มีการก่อสร้างรถไฟทางคู่และมอเตอร์เวย์รวมถึงท่อส่งน้ำมัน โดยภาคอุตสาหกรรมมองว่าเม็ดเงินจำนวนมหาศาล จะช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับผู้คนจำนวนมาก ส่วนอุตสาหกรรมหลังท่า นอกจากจะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าหลากหลายชนิดแล้ว ยังจะเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดนักลงทุน
ถ้าเกิดโครงการแลนด์บริดจ์เกิดขึ้น เราสามารถ ตั้งโรงงานในจังหวัดระนองเองในพื้นที่ที่ถูกต้อง แล้วก็สามารถแปรรูปสร้างผลิตภัณฑ์มวลรวม สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าประมงของจังหวัดระนอง ที่สามารถส่งออกไปยังต่างประเทศไปยังยุโรปไปทาง ตะวันออกกลางไปทางกลุ่มบิมเทคต่างๆเนี่ยเพิ่มมูลค่าสูงขึ้น แล้วก็สามารถได้จ้างงานคนในพื้นที่เพิ่มขึ้นได้มีงานทำเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับ
ท่าเรือน้ำลึกฝั่งตะวันตกบริเวณอ่าวอ่างจังหวัดระนอง จะเป็นจุดเริ่มต้นโครงการแลนด์บริดจ์ระนองชุมพร จากนั้นจะมีการก่อสร้างรถไฟทางคู่และมอเตอร์เวย์ ความกว้าง 160 เมตร ระยะทางประมาณ 90 กิโลเมตร ผ่านพื้นที่ 9 ตำบล 3 อำเภอใน 2 จังหวัด เริ่มจากตัดผ่านตำบลราชกรูดอำเภอเมืองจังหวัดระนอง แล้วเข้าสู่จังหวัดชุมพรในพื้นที่อำเภอปะโต๊ะ แล้วไปสิ้นสุดที่ท่าเรือน้ำลึกฝั่งอ่าวไทย บริเวณแหลมริ้วอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร การได้รับข้อมูลที่ยังไม่รอบด้านทำให้ชาวบ้านในหลายชุมชน ซึ่งจะอยู่ในเส้นทางผ่านของโครงการ เกิดความกังวลถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
คือเขาไม่บอกไงเขาไม่บอกว่าเขาจะทำตรงไหนเมื่อไหร่เขาเข้ามาแค่มาบอกว่า มันจะดีนะเนี่ยมันเป็นเรื่องดีๆเลยที่มันจะเข้ามามันจะเป็นคือตรงเนี้ยจะเหมือนโลกจะเปลี่ยนไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นเมืองผลไม้เนี่ยมันจะ โอ้มันจะเป็นท่าเรือที่จะส่งผลไม้มันจะทำให้แล้วคนจะมีคนได้งานการจากตรงเนี้ยเยอะแยะคือเขาบอกแต่อย่างนี้เลย
เพื่อเปิดข้อมูลให้รอบด้าน เวทีแลกเปลี่ยนข้อมูลโครงการแลนด์บริดจ์จึงถูกจัดขึ้นที่อำเภอปะโต๊ะจังหวัดชุมพร ซึ่งนักวิชาการระบุว่าแลนด์บริดจ์ในภาคใต้มีมาต่อเนื่องหลายโครงการ อาทิแลนด์บริดจ์กระบี่กระหนอม แลนด์บริดจ์ปากบาราสงขลา และล่าสุดแลนด์บริดจ์ระนองชุมพร ซึ่งหลายโครงการต้องยกเลิกไปเพราะความไม่เหมาะสม ทั้งนี้ชาวสวนผลไม้ในอำเภอปะโต๊ะก็มีความกังวลเรื่องที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย เพราะชาวปะโต๊ะส่วนใหญ่มีอาชีพทำสวน หากมีการเวนคืนที่ดิน จะทำให้ต้องสูญเสียทั้งที่อยู่อาศัยและแหล่งรายได้
มันเกิดขึ้นนี่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีผลกระทบต่อด้านเรื่องที่ดินเนี่ย ไม่รู้ว่าจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ไหน เกี่ยวกับค่าเวรคืนก็มันผมว่าไม่คุ้มทุนไม่คุ้ม แล้วก็ที่ดินที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะใช้ไปถึงชั่วลูกชั่วหลาน
ด้านนักวิชาการตั้งข้อสังเกตว่า หากมีการเปลี่ยนแปลงสภาพชายฝั่งเป็นนิคมอุตสาหกรรม อาจก่อให้เกิดการปนเปื้อนของน้ำมัน สารเคมี ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศป่าชายเลน และทรัพยากรสัตว์น้ำ ซึ่งส่งผลต่อความมั่นคงของประมงชายฝั่ง
ป่าโกงกางด้วยเนาะป่าโกงกางของชุมพรเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของเป็นที่อนุบาลลูกปลาปลาทูของแถวแถว ปลาทูที่มาจากภาคกลางอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมาลงมาวางไข่ปุ๊บก็อย่างบอกว่าถ้าเกิดมีการปนเปื้อนของพวกนี้มันก็จะทำให้พวกแบบ คือพวกนี้จะหายไปเลยนะ
ก็ว่าเขามาซุ่ม
ทั้งนี้เอกสารประชาสัมพันธ์โครงการแลนด์บริดจ์ระนองชุมพร ของสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรของกระทรวงคมนาคม ระบุว่า ประโยชน์ที่จะได้จากโครงการจะมีทั้งเกิดการพัฒนาระบบคมนาคมทั้งถนนรถไฟให้มีความสะดวกสบาย มีการพัฒนาอุตสาหกรรมและธุรกิจต่อเนื่องเกิดการจ้างงานเพิ่มรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนผลกระทบจะมีทั้งต่อการประมงการเกษตรการท่องเที่ยวมรดกโลกมลพิษและการเวนคืนที่ดินซึ่งทั้งหมดได้วางมาตรการและแนวทางแก้ปัญหาที่เหมาะสมไว้แล้ว